ำนะคะ ผ้าตัวนี้ถูกใจทั้งผู้รับและก็สุขใจทั้งผู้ให้นะคะ ราคาแค่169 บาทนะคะ งานดีนะคะ รับรองนะคะ เริ่มตัวแรกเลยนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะ ราคา169 บาท ผ้ากว้าง2 เมตรนะคะ ลายไม่เยอะนะ ใครที่ชอบลายไม่เยอะตัวนี้ได้เลยนะคะ เริ่มสีแรกเป็นสีครีมนะคะ ทุกผืนกว้าง2 เมตรนะคะ ผ้าซับน้ำดีไม่ลื่นแน่นอนนะคะหมดเลยนะคะหรือเอาไปฝากผู้ใหญ่ก็ได้นะคะค่ะสีแรกสีครีมนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีขาวนะคะ สีขาวนะ สีขาวเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ต่อไปนะคะ สีดำนะคะ สีดำนะ ตัวนี้นะ สีดำนะคะ ชบานะคะ ใครสั่งก็สั่งเป็นลายชบาสีตามนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นสีโอรสค่ะ สีโอรสนะคะ สีโอรสนะ สีโอรสนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวเป็นเขียวมรกตนะคะ ตัวนี้นะ เป็นเขียวมรกตนะ ปลายก็เขียวนะ ใครสั่งเป็นเขียวมรกตนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สีเขียวมรกตนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีแดงเบอร์กันดีนะคะ169 บาททุกผืนนะคะ ผ้ากว้าง2 เมตรนะคะค่ะ169 บาทนะ สวยมากค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ เป็นสีม่วงนะ สีม่วงนะคะ169 บาททุกผืนนะจ๊ะ เป็นลายชบานะ สีเยอะมากๆนะคะ รอบนี้นะ ต่อไปเป็นม่วงเข้มนะ ใครสั่งตัวนี้เป็นม่วงเข้มนะคะ สวยมาก ม่วงเข้ม เป็นสีใหม่เพิ่งเข้านะคะ ตัวนี้นะ ม่วงเข้มนะ ม่วงเข้มนะ ลายน้อยนะคะ ใครที่ชอบลายน้อยๆนะ ต่อไปเป็นม่วงอ่อนนะคะ ตัวนี้นะ ม่วงอ่อนนะ สวยมากค่ะ ม่วงอ่อนก็สวยมาก ต่อไปนะคะ เป็นสีแดงนะ ตัวนี้เป็นสีใหม่นะคะ สีแดงตัวนี้นะ เป็นสีเพิ่งทำมาใหม่นะ ต่อไปค่ะ เป็นสีขาวนะคะ ใครที่หาผ้าขาวดำนะคะ ตัวนี้นะ ใช้ได้เลยนะ พื้นขาวนะคะ ดอกสีดำๆนะคะ ดอกออกกลมสีดำนะคะจ้ะ169 บาททุกผืนนะคะ ต่อไปเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ เป็นเหลืองมัสตาร์ดนะ สวยมากค่ะ สีเหลืองมัสตาร์ดนะ ต่อไปค่ะ เป็นสีกรมค่ะ สีกรมนะ สีเยอะมากๆ สีเยอะมากค่ะ สั่งได้เลยนะ สีกรมนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าอมเขียวนะ ตัวนี้นะ เป็นฟ้าอมเขียวนะ สวยนะคะ สีนี้ ชอบจังเลยสีนี้ ดอกก็สวยนะ ตัวนี้นะ มันเหมือนสี turquoise อะค่ะ นะ ต่อไปค่ะ เป็นเขียวมิ้นท์นะคะ เป็นเขียวมิ้นท์นะคะ ตัวนี้เป็นเขียว จ้ะ ต่อไปเป็นสีชมพูบานเย็นค่ะ เป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ จ้ะ ต่อไปนะคะเป็นสีชมพู หวานนะตัวนี้นะ เป็นชมพูหวานนะตัวนี้นะใครสั่งเป็นชมพูหวานนะสีเยอะมาก สวยมากๆค่ะต่อไปเป็นชมพูอ่อนค่ะตัวนี้นะเป็นชมพูอ่อนนะ169 บาททุกผืนนะคะผ้ากว้าง2 เมตรนะคะ จ้า สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะร้านเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะขอบคุณมากค่ะ